ครับ นางยอง เลสซิ่ง ไปยัน นี่จานกิจเขาขอแบบ หินหินครับหินหินครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูว่าไม่น่ามาว่ะทางเนี้ย กูว่าไปทางเก่าเนี่ยง่ายกว่าเพราะมันเป็นจุดประจบทางเดียวกัน ฮะ ดัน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 ตุดดันตุด เกือบเกือบเกือบ จันกิจยังล้มอ่ะเอา
เราจะตีขึ้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันใช่เหรอทางเนี้ย เฮ้ยกูว่ากลับทางเก่าแล้วก็ไปอ้อมตรงนั้นดีกว่า
ทางนี้แหละ
ฮะ มันยังไม่ใกล้เลยนะ เฮ้ย เอาแล้วพี่ฝนไปทำไมทางนี้เนี่ย เฮ้ยมา save ผมฝั่งนี้ ดับสวิตช์ก่อนแล้วพี่อ่ะ เอาขึ้นทีละคัน ไอ้ฝนเดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นไอ้ฝนเอารถผมขึ้นก่อนเอาไปพี่มา save ผมฝั่งเนี้ย พอผมขึ้นละเนี่ยพี่ไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะพอผมหงายแล้วพี่ดึงหน้าไว้นะต้องไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
ให้พี่ดึงใช่ไหม
ไม่ไม่พอผมหงายปุ๊บพี่พอผมหงายมาอย่างงี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยดับบ่อยไหม เอ้า เฮ้ย จะไปทางไหน ทางไหนอ๋อโอ้โหไม่มีแรงส่งแล้วเนี่ย ผมว่าออกไปไปซ้ายเนี่ยดีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนจะขึ้นไหนได้ทีเนี้ยตรงนี้มันจะไปติดตรงนี้อีกอ่ะ
ขนาดไหนเนี่ย
เนาะนี่นี่ขึ้นตรงนี้เลยนี่นี่นี่ขึ้นมุมนี้
ก็นั่นแหละมันต้องไปให้ได้ตรงนั้น
เออเดี๋ยวเนี่ยจานกิจไปตรงนี้ก่อนนะไปขึ้นให้ได้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมส่งตูดให้ เอานะ เอาไว้หักหน้านี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม อ๋ออ๋อเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน แจ๋วแจ๋วทิ้งก่อนทิ้งก่อนเออทิ้งไว้นั่นแหละ ทิ้งไว้นั่นแหละพอ